ครับในข้อ2นะครับพิจารณาข้อต่อไปนี้กอไก่นะครับเศษ1ส่วน2ยกกำลัง4เท่ากับ 0.0625 นะครับขอไข่ก็ตามนี้นะครับยกกำลังลบ3เท่ากับนี้ข้อใด ผิดข้อใดถูกข้อใดถูกทั้งคู่ข้อใดผิดทั้งคู่ข้อใดถูกผิดนะครับก็ลองดู <coughs> นะครับก็ขึ้นอยู่ว่าเราจะ ใช้วิธีไหน ครับใช้วิธีไหนแต่ ถ้าเรามีความรู้ที่ตกผลึกเนี่ยเราก็ คือต้องลองผิดลองถูกดูนักเรียนครับ นะครับอยากรู้มันถูกมันผิดหรือเปล่ามันยกกำลัง4แล้วไม่ได้เท่ากับตรงนี้เปล่า นะฮะ นะครับมันก็มีหลักจะทำฝั่งนี้ให้เป็นฝั่งนี้หรือฝั่งนี้เป็นแบบนี้ นะครับแต่ครูมองเห็นทศนิยมตรงนี้ ที่เป็นทศนิยม4ตำแหน่งแบบนี้ ครับ4ตำแหน่ง ถ้าเราใช้หลักการเท่ากันของเศษส่วนเนี่ยมันก็ได้เหมือนกันแต่เพียงแต่1ส่วน2ยกกำลัง4เนี่ยเท่ากับอีฝั่งนี้นะครับก็คือ6 2 5ทศนิยม4ตำแหน่งก็คือ6 2 5หารด้วย นะครับหารด้วยเท่าไหร่ฮะ1เท่าไหร่นะ 10,000 ถูกไหม 10,000 ทศนิยม4ตำแหน่ง10 ร้อยพันหมื่นนะครับ1ตำแหน่งส่วน10ส่วนพันส่วน10ส่วนร้อยส่วนพันส่วนหมื่น นะฮะ <coughs> อีกฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ก็เป็น1ยกกำลังนี้ยกข้างบนครับ1ยกกำลัง4ก็คือ1 2ยกกำลัง2ยกกำลัง4ก็คือ2ยกกำลัง4นะครับแต่เขียนไว้ก่อนนะ625นะส่วน1 10,000 10,000ครับ 10,000 <coughs> เพราะนั้นตรงนี้ถ้าอยากรู้มันเท่ากันหรือเปล่า หนูครูอัดวิดีโออยู่อ่ะครูจะต้องคุยไปเหมือนคุยคนเดียวเนี่ย งั้นหนูจะสนใจครูนะ งั้นตรงนี้ก็ใช้วิธีการคูณไขว้ครับ นะคูณไขว้ ทีนี้ตรงนี้ก็คือ พอหลักการเท่ากันถ้าคูณไขว้แล้วฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ถ้ามันมากนะเศษส่วนตรงนี้คือมากถ้ามันน้อยเศษส่วนฝั่งนี้ก็คือน้อยนะคูณจากล่างขึ้นบนเนี่ยนะฮะ มันตรงนี้ก็ได้ 10,000 10,000 คูณ1ได้คือ 10,000 ครับ 10,000 เท่ากับ625คูณกับ2กำลัง4นะครับนี้ก็ต้องมาดูว่ามันเท่ามันเป็น 10,000 หรือเปล่าฝั่งนี้นะครับ นะ ทีนี้เราจะไปคูณยังไงจะเอาเป็น625คูณกับ16เลยไหมนะฮะก็จะเสียเวลา625นี่คือ25คูณ25ใช่ไหมครับ25คูณ25แล้ว2กำลัง4เนี่ยคือ2คูณ2คูณ2คูณ2ตัวนี้คือเลข4นี่คือ4 4จับคู่กับ25นี่คือ100นะฝั่งนี้ก็คือ100คูณ100นะครับ100คูณ100ก็เท่ากับ 10,000 พอดี นะ 10,000 พอดีเพราะนั้นตรงนี้ก็ถูกต้อง นะ ข้อนี้ก็ถูกต้องครับ ถ้าเราจะตอบเนี่ยเราก็ถูกได้2ข้อแหละ2ข้อแหละ เห็นไหมครับ เราสามารถทำให้แต่ละข้อเนี่ยมันมี นะเปอร์เซ็นต์การถูกได้มากขึ้นนะครับถ้าเรา คิดได้เป็นบางส่วนไม่จำเป็นต้องคิดได้ทั้งหมดนะฮะคิดได้เป็นบางส่วนเนี่ยมันก็สามารถตัดความน่าจะเป็นออกไปได้ให้เหลือ 50% ถ้าเราเดาเนี่ยก็มีโอกาสเดา ได้ถูกมากกว่านะครับเพราะ 50% นะทีนี้มาดูข้อขอไข่ครับ ขอไข่คือ2กำลัง ลบ3นะฮะเท่ากับ 0.125 2กำลังลบ3คือ นะฮะ ใช้หลักนี้นะฮะ1ส่วน a กำลัง n เท่ากับ a กำลังลบ n หรือ a กำลังลบ n เท่ากับ1ส่วน a กำลัง n นะเช่น2กำลังลบ3เนี่ยก็คือ1ส่วน2กำลัง3นะฮะ1ส่วน2กำลัง3นั่นเอง ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องรู้ว่าคือ1ส่วน8นั่นเอง นะ1ส่วน8เท่ากับตรงนี้ก็3ตำแหน่งครับ1 2 5ส่วน 1,000 นั่นเองใช่ไหม 1,000 นะครับ 1,000 เอาเลยไปละ นะฮะ 1,000 นั้นก็ใช้หลักเดิมครับคูณไขว้เข้าไป นะครับก็ได้ 1,000 1,000 เท่ากับ125คูณ8นะครับ125คูณ8คูณไงให้ คูณ8เป็น 1,000 ไหม125คูณ8 8 5 40ทด4 2 8 16 20ทด2 1,000 พอดีเป๊ะนะฮะ 1,000 พอดี 1,000 พอดีเลย 25คูณ5นะครับ25คูณ5ก็คือ5กำลัง3นั่นเอง นะ5กำลัง3คูณกับ8นะ8ก็คือ2กำลัง3ใช่ไหมครับอย่างคูณนี้ก็ได้ถ้า เราซนไปเรื่อยนะ ถ้าเหมือนกันถ้าเลขชี้เหมือนกันนี่คือ10กำลัง3 10กำลัง3ก็คือ 1,000 นะครับ 1,000 ใช้หลักการของเลขยกกำลังก็ได้นะครับเห็นว่ามีหลายแบบนะครับถ้าเรา นะครับถ้าเรามีพื้นฐานที่แม่นเนี่ยนะครับเราจะ ทำโจทย์บางข้อได้เร็วขึ้นครับอันนี้คือข้อ2นะฮะ